สามสัปดาห์ผ่านไปดอกยังสดใสอยู่เหมือนเดิมฮะนะ เป็นกล้วยไม้ที่น้าเล็กบอกว่าเป็นกล้วยไม้ที่ถูกลืมฮะนะ ผูกเกาะไว้กับต้นไม้จนเราลืมเลย แต่ว่า น้าเล็กก็มาเสริมโดยกาบมะพร้าวนะใส่ให้เขาไว้ให้เขาเกาะให้ความชุ่มชื้น นะ ต่อไปเราก็สามารถที่จะให้ปุ๋ยได้นะ เนี่ยตระกูลแอสโคเซนดาถือว่าเป็นไม้ที่ ดอกบานทนน่าเลี้ยงนะ ออกดอกทั้งปีครับพวกนี้นะถ้าเราเลี้ยงดีๆใส่ปุ๋ยดีๆ เนี่ย เดิมทีดอกเขามีประมาณสัก เก้าดอกฮะตอนนี้เหลืออยู่แปดดอก นะเก้าดอกก็เป็นดอกมงคลฮะ แปดดอกก็มงคลเหมือนกันฮะ